สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายของคนที่เกิดปีวอก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หรือถ้ามากน้อยกว่านั้นท่านก็สามารถบวกลบอีก สิบสอง ปีครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดปีวอกในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวจันทรคติที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าส่องแสงมาถึงคนที่เกิดปีวอก ปรากฏมีดาวมงคล และมีดาวอัปมงคล รวมไปถึงดาวพิฆาตปรากฏอยู่ด้วยครับ ดังนั้นชะตาในเดือนนี้จะมีเรื่องดีๆ และมีเรื่องจะต้องเตือนคนที่เกิดปีวอกด้วย สาเหตุที่เดือนนี้มีดาวไม่ค่อยดี มาปรากฏอยู่กลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีวอกค่อนข้างมากครับ แต่ก็ยังมีดาวดีพอได้ค้ำจุนอยู่ ดังนั้นการงานในเดือนนี้จึงส่งผลไม่ดีต่อตัวท่าน งานจะไม่ค่อยโดดเด่นครับ ดังนั้นมิควรที่จะคาดหวังอะไรมากกับงานในเดือนนี้ งานของท่านจะชะลอตัว และเกิดปัญหาได้ค่อนข้างง่าย ส่งผลถึงยอดขายและผลลัพธ์ในเดือนนี้จะไม่ค่อยดีครับ ทำให้การเงินในเดือนนี้ของคนที่เกิดปีวอก อาจจะลดลง แต่ก็ยังพอพึ่งพาได้ครับ และยังได้รับความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงินอยู่ รายรับยังมีเข้ามา แต่อาจารย์มองว่า สภาพคล่องในเดือนนี้ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร การงานและการเงินยังพอไปได้ครับ แต่ไม่โดดเด่นและไม่ควรที่จะลงทุนหรือทำอะไรที่มีความเสี่ยงในช่วงนี้ ดาวมงคลที่ลอยอยู่บนกลางท้องฟ้าของคนที่เกิดปีวอกปรากฏเป็นดาวเกี่ยวกับความรักครับ ดังนั้นในเดือนนี้ความรักจึงค่อนข้างโดดเด่น ดังนั้นปัญหาต่างๆของท่านอาจจะแก้ไขได้ด้วยคนรักของท่านให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี เดือนนี้ท่านจะเป็นที่สำคัญครับ และได้รับความเอาใจใส่จากคนรักของท่าน ได้ประโยชน์หรือได้โชคจากเพศตรงข้ามในเดือนนี้จะพอพึ่งพาได้เลยทีเดียว มาถึงสุขภาพในเดือนนี้ ถ้าเกี่ยวกับด้านร่างกาย คนปีวอกแข็งแรงดีขึ้นครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่เรื่องความเครียดที่เกี่ยวกับด้านการเงิน และจะทำให้คนปีวอกในเดือนนี้ น้ำหนักขึ้นด้วยนะครับ ดังนั้นจะกินค่อนข้างเก่ง ในเดือนนี้ดาวจันทรคติก็ปรากฏมีดาวโชคลาภครับที่จะเข้าช่วยคนปีวอก ในยามที่ท่านวิกฤตครับหรือในยามที่ท่านลำบากเมื่อเงินของท่านกำลังจะหมด ท่านจะถูกหวยครับ หมายเลขมงคลในเดือนนี้ได้แก่หมายเลขสองและหมายเลขสาม ชะตาชีวิตในเดือนนี้ครับความรักและเพศตรงข้ามยังพอพึ่งพาได้มีโชคเกี่ยวกับเพศตรงข้ามด้วยแต่ในด้านการงานและการเงิน ไม่โดดเด่นมิควรลงทุนนะครับและควรวางแผนให้ดี โชคลาภก็มีลุ้นครับและอาจจะเกิดโชคใหญ่โดยเฉพาะคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารและวันพฤหัสบดี และเกิดอยู่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ครับ เดือนพฤษภาคมนี้ขอให้คนปีวอกทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกหวยรางวัลใหญ่รวยรวยปังปังทุกท่านครับสวัสดีครับ